ค่ะมาในพื้นที่จังหวัดปัตตานีกันต่อนะคะอำเภอยะหริ่งค่ะได้จัดกิจกรรมแสดงประวัติและความเป็นมาของธงชาติไทยและกิจกรรมเคารพธงชาติเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี นายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมการแสดงประวัติความเป็นมาของธงชาติไทยและกิจกรรมเคารพธงชาติเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายอภินันท์หมวดแก้วนายอำเภอยะหริ่งผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง ปลัดอำเภอส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนักเรียนนักศึกษาและจิตอาสาพระราชทานรวมไปถึงพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกว่า สามร้อย คน สำหรับกิจกรรมดังกล่าวนี้นะคะเริ่มต้นด้วยการแสดงประวัติความเป็นมาของธงชาติไทยตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันต่อจากนั้นค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะก็ได้นำผู้ร่วมกิจกรรมค่ะเข้าแถวแสดงการเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติร่วมกันบริเวณเสาธงหน้าที่ว่าการอำเภอยะหริ่งแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ